ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีของไทยอย่างหนึ่ง จัดขึ้นในเดือน 12 เพราะเป็นฤดูที่น้ำในแม่น้ำใสและเต็มฝั่ง อีกทั้งยังเป็นเวลาที่พระจันทร์ส่องแสงสว่างสดใส จึงเหมาะสมที่จะจัดงานรื่นเริงใกล้ลำน้ำในเวลากลางคืน เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย นับเป็นพระราชพิธีมีชื่อเรียกว่า พระราชพิธีจองเปรียงชักโคมลอยโคม เดิมทีเป็นพิธีของพราหมณ์เพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม คือพระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้ถือตามหลักพุทธศาสนา กล่าวคือ เพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และลอยโคมเพื่อบูชาพระพุทธบาท อีกทั้งการลอยกระทงยังถือเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ด้วยวิถีชีวิตที่เกี่ยวพันกับสายน้ำ จึงทำพิธีเพื่อขอขมาที่ได้ล่วงล้ำโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เช่น การทิ้งของเสียและสิ่งปฏิกูลลงในแหล่งน้ำ หรือทำสิ่งอื่นใดที่ไม่เหมาะสม ในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการทำพิธีเพื่อบูชาพระคุณไปพร้อมกัน ด้วยการใช้วัสดุที่ลอยน้ำได้ อาทิ ต้นกล้วย กระบอกไม้ไผ่ กะลามะพร้าว ปักธูปเทียนดอกไม้ รวมทั้งใส่เครื่องเซ่นไหว้ ลอยไปตามสายน้ำ การทำกระทง ปรากฏในตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ความว่า นางนพมาศ สนมเอกของพระร่วงเจ้า ได้คิดอ่านทำกระทงถวายเป็นรูปดอกบัวกมุท ซึ่งเป็นดอกบัวพิเศษที่บานในเวลากลางคืนเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น พระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรและรับรู้ถึงความหมาย ก็พอพระทัยเป็นอย่างมาก จึงมีพระราชดำรัสว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้า โดยลำดับกษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงกาลนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือน 12 ให้ทำโคมเป็นรูปดอกบัวอุทิศสักการะบูชา พระพุทธบาทนำมาทานที ตราบเท่ากัลปวสาน ประเพณีลอยกระทง จึงได้สืบสานมาเป็นเวลานาน และเป็นเครื่องหมายแสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยนิยมประกอบประเพณีอันดีที่ไม่ขัดต่อศีลธรรม ทั้งยังจูงใจให้เกิดความรื่นเริงในประเพณีนั้นอยู่เสมอ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม สวัสดีครับ